สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับช่อง JoJoXhamster กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกม Monster Hunter Rise นะ ซึ่งก็ไม่รู้จะพูดทำไมนะ กดเข้ามาก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าช่องไหนหรือว่าคลิปเกมอะไรนะฮะ งงเหมือนกันนะครับ อ่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ Mix Set อีกแล้วฮะ Mix Set วันนี้เป็น เอ่อ อืม เรียกยากนะ ผมเพิ่งนึกออกชื่อออกว่ามันควรจะเป็น Great Hammer Sword นะฮะ แปลไทยก็คือ ค้อนใหญ่ ค้อนใหญ่ดาบอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ นี่ฮะ มาเริ่มที่ค้อนของเราเลยฮะ นี่ครับ รูปทรงก็เหมือนกับ เอ่อ เรียกว่าตะบองนะ ตะบองของพวกยักษ์นะฮะ นะครับ เนี่ยตีเข้าไปเนี่ยมึนแน่นอนนะฮะ stat ของค้อนนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ Attack หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ น้อยนิดหนึ่งนะครับ ก็คมเป็นสีเขียวนะฮะ แน่นอนทั้งคู่กับ skill Bludgeoner แน่นอนนะครับ Affinity สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รูสามมาให้หนึ่งสล็อตนะ ก็มันรูปทรงมันได้ฮะ มันได้ feel รูปทรงมันได้ feel เลยฮะ ค้อนนี้นะครับ เอ้ย ดาบนี้นะฮะ มาดูเพชรที่ใส่กันครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลงไปเลย อ่ะ ก็มาดู skill กันนิดนึงครับผม ก็ skill แรกนะฮะ Agitator นะครับ อืม มันก็คือ skill Challenger ในภาคเก่าๆนะฮะ ในเลเวลสี่นี้เนี่ยจะบวก Attack ให้ สิบหก แต้มนะฮะ แล้วก็ Affinity อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็แบบใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ เกมที่สองก็ Bludgeoner นะครับ ในเลเวลสามเนี่ยจะมีผลกับคมสีเขียวนะครับ นะ ต้องใส่ให้ถึงสามนะ เพิ่ม Attack อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาฮะ Critical Draw นะฮะ มีผลกับ Draw Attack นะฮะ ฮิตแรกที่เราเข้าโจมตีมอนเนี่ย แบบ Draw Attack เนี่ย ก็จะได้ค่า Affinity สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฮิตเดียวนะครับ แค่ hit Draw Attack เท่านั้นนะฮะ ต่อมา Punishing Draw ฮะ ก็มีผลกับ Draw Attack อีกแล้วฮะ ก็จะทำให้การโจมตีครั้งนั้นเนี่ย ติด เค โอ ด้วยนะครับ ดังเป้งๆนะฮะ ต่อมาก็โฟกัสนะฮะ ใส่แค่สองก็พอนะ เพราะว่ามันพอมีพอกินนะฮะ ต่อไปฮะ Quick Sheath ครับ ก็เก็บดาบเร็วขึ้นนะฮะ ก็มีปัญญาใส่แค่นี้นะฮะ <laughs> สองนะครับ skill ต่อไปก็รับรินเร็วนะฮะ ก็มีปัญญาใส่แค่นี้เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นพวก skill ติดชุดมานะฮะ Resentment Magmite Bombardier นี่น่าจะติดสร้อยนะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ Flint Free นะฮะ อ๋อ วันนี้เนี่ย เราจะเอา ดาบใหญ่มาทำเป็นค้อนนะฮะ ซึ่งดาบที่เหมาะสมที่สุดก็ไม่มีเล่มไหนนอกจากเล่มนี้แล้วฮะ ดูดูรูปรูปทรงมันฮะ เห็นไหมฮะ นะครับ mix ออกมารวมๆแล้วก็ดูเข้ากันดีนะ มีเขาสองเขานะฮะ แล้วก็ อืม เข้าท่าเข้าท่า ผมว่าสวยเลยนะ ไม่ต้องเขาเรียกอะไร ไม่ต้อง layer ก็ได้นะ ดูโอเคขึ้นมาเลย เอาเดี๋ยวไป test กันในห้องหุ่นนะ นะฮะ ที่จะมา test ก็คืออยากจะรู้นะฮะว่ามัน work หรือเปล่านะ จะ เค โอ ง่ายหรือเปล่านะครับลำบากไหมนะฮะ ไปเล่นค้อนดีกว่าไหมนะครับ ก็มา test กันเลยฮะ อ่ะหนึ่งเนี่ยฮะ เห็นไหมเป็นแค่ครั้งแรกต้องเก็บดาบนะฮะสองนะครับ สามฮะ สี่ครับ ห้าฮะ โอ้หกครั้ง เค โอ แล้วครับมา เป็นไงฮะ ค้อนใหญ่ของเรา สุดยอดไหม นี่ รูปทรงก็เท่ฮะ ไง ฟาดเข้าไปในมือเลยนะครับ ต่อไปมาลองดูนะครับ ว่าถ้าเราชาร์จเนี่ย เค โอ เร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ หนึ่งฮะ สองครับ สามครับ สี่ฮะ ห้าครับ โอ้โห ไม่เร็วขึ้นนะฮะ ห้ายังไม่ เค โอ นะครับ อ่ะ โอ้ เป็นหกครั้งเหมือนเดิมฮะ โอ้โห แสดงว่า damage ที่ใส่เพิ่มไปไม่เกี่ยวนะครับ ค่า เค โอ เนี่ยเป็นค่าคงที่นะ อยู่ในแต่ละ motion value นะครับ ไปดูกันเอาเองนะฮะ อ่ะครับ คราวนี้เนี่ย ดาบใหญ่เนี่ย เขายังมีอีก อีกหลายท่านะ ที่สามารถทำ เค โอ มันได้นะครับ ท่าที่ basic เลยก็คือท่า กระแทกตบ เขาเรียกอะไรนะ เพี้ย เพี้ย เอา เอา เอาด้านข้างของดาบเนี่ย ไม่ใช่สิ ด้านข้างของตะบองเนี่ย กระแทกหน้านะฮะ อ่าดูนะฮะ เป้ง อย่างนี้นะครับ เนี่ย หนึ่งครั้งนะ สองฮะ สามครับ สี่ฮะ ห้า โอ้ย ห้า ว้าว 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 เอาใหม่ เอาใหม่ ห้าครับ อือหือ ห้าไม่ เค โอ นะครับ ท่านี้สงสัยค่า เค โอ จะน้อยนะฮะ ถ้าเบาๆแบบนี้ ปัง เอ้า เอาแล้วฮะ หกครั้งครับ หกครั้งเท่ากับพูนิดดอเลยครับ เอาแล้วฮะ <laughs> ยังมีท่า tackle อีกท่าครับที่ติด เค โอ นะฮะ ครับ ยังมีความหวังนะว่าพูนิกดอมัน น่าจะ เพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับดาบใหญ่นะ อย่างน้อยมันต้อง เค โอ เร็วขึ้นไวขึ้นนะนะครับ ต่อมา tackle ฮะ หนึ่งครั้งครับ สองครั้งครับ สามครับ สี่โอ้โห เอาละฮะ โอ้โหเอ้ย ถ้าตบเพียถ้าตบเพียหกครั้งนะฮะ tackle สี่ครั้งนะครับ แต่พูนิกจอนะฮะ ที่ลำบากไป craft ชุดมานะครับ โอ้ หกครั้งฮะ ครับ แต่ถ้าพวกเราเนี่ยศรัทธาในตะบองอันนี้แล้วนะครับ นะ ตัวไหนก็ใส่ได้หมดนะครับ เอาวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับผม Happy Hunting เหมือนเดิมฮะ